สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลใจแก้ว มาจากกลุ่ม How to Math วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอินทิเกรต2ชั้น เปลี่ยนปริพันธ์สองชั้นระบบพิกัดฉากเป็นระบบเชิงขั้วค่ะ จากโจทย์นะคะ ขอบเขตของ y คือ square root 1ลบ x กำลังสองย้ายค่าออกมาจะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 1 ค่า r กำลังสองเท่ากับ 1 ค่า r คือ 1 ค่ะ ส่วนค่า x จะเป็น 1 วาดกราฟออกมา เราจะได้เป็นในส่วนของจตุภาคที่ 1 ที่ x เป็นบวกและ y เป็นบวกค่ะ จะเป็นค่า r เท่ากับ 0 และ r เท่ากับ 1 ค่ะ จากโจทย์ เราจะเริ่มอินทิเกรตจากข้างในก่อนนะคะ โดยที่อินทิเกรต0ถึง1 3 ค่า r มาจาก square root x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r ค่ะ คูณ r dr ส่วนตัวอินทิเกรตข้างนอกมาจากเซตา0ไปจนถึงเซตาพายส่วน 2 ค่ะ อย่าลืม d เซตาข้างหลังด้วยนะคะ หลังจากนั้นดึงโจทย์ลงมาโดยที่ย้ายค่า 3r คูณ r ลงมาเป็น 3r กำลังสองค่ะ จะกลายเป็นอินทิเกรต0ถึงพายส่วน 2 r กำลัง3ส่วน 3 ตัด 3 ทิ้ง ก็จะกลายเป็น r เท่ากับ 0 ถึง 1 d เซตาค่ะ จะเป็นอินทิเกรต0ถึงพายส่วน 2 แทนค่าก็จะได้เท่ากับ 1 d เซตาเท่ากับเซตา0ถึงพายส่วน 2 คำตอบก็จะกลายเป็นพายส่วน 2 ค่ะ